สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง JT Movie ช่องที่มีการสรรหาหนังมาสปอย คลิปนี้ผมจะมาสปอยเรื่อง Glory เกียรติภูมิชาติทหาร เรื่องราวของหนังเรื่องนี้ก็คือ เมื่อสงครามกลางเมืองของอเมริกาแยกเป็นสองฝ่าย ระหว่างฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้ โดยทางฝ่ายเหนือคือฝ่ายของรัฐบาลที่กำลังทำการปลดปล่อยทาสผิวดำ ฝ่ายใต้ก็เลยไม่เห็นด้วย เนื่องจากพวกเขาใช้ทาสผิวดำเป็นแรงงานในเขตพื้นที่เกษตรกรรม แล้วเรื่องราวของสงครามต่อไปนี้จะเป็นเช่นไร ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe แล้วไปรับชมกันได้เลยครับ วันนี้ผมก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ บริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอ พร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอนไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา เพียงบอกว่ามาจากช่อง JT Movie รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอททูบสามหกศูนย์ โรเบิร์ตกุนชอ ลูกชายเศรษฐีนักปลดปล่อยทาสชาวบอสตัน มีอายุ ยี่สิบสาม ปีเมื่อไปสมัครรบในสงครามระหว่างรัฐ ก็เขียนจดหมายถึงพ่อแม่เสมอ เล่าถึงชีวิตในกองทัพโปโตแมก จดหมายเหล่านี้ถูกเก็บไว้ที่ห้องสมุดฮาวตัน มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และนี่ก็คือโรเบิร์ต ณ ตอนนี้เขาอยู่ในยศของผู้กอง ในกองทัพทหารสหรัฐฝ่ายเหนือ ฝ่ายของรัฐบาลแอนทิแทมครีก แมริแลนด์ สิบเจ็ด กันยายน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง โรเบิร์ตได้นำเหล่าทหารฝ่ายเหนือของเขาเข้าสู่สมรภูมิรบกับกองทัพฝ่ายใต้อย่างดุเดือดเลือดพล่าน แต่ดูเหมือนว่าฝั่งของเขาจะสู้ไม่ไหว ทหารบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก จึงถอยทัพกลับไป ซึ่งโรเบิร์ตนั้นก็บาดเจ็บที่คอ เขาก็เลยสลบไป ไม่ได้ถอยกลับเหมือนคนอื่นๆฟื้นขึ้นมาอีกทีก็เห็นลุงผิวดำคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลอริน ซึ่งเขาและคนผิวดำคนอื่นๆก็มีหน้าที่ฝังศพของทหารให้ จากนั้นโรเบิร์ตก็เข้ารับการรักษาบาดแผลที่คอ ซึ่งหมอก็เล่าให้เขาฟังว่าประธานาธิบดีลินคอล์นกำลังจะประกาศเลิกทาสจำนวนหนึ่ง เห็นว่าจะประกาศใช้ทันทีหากการรบครั้งนี้ชนะฝ่ายใต้ได้ ในงานเลี้ยงวันนั้น โรเบิร์ตก็ได้พบกับโทมัสเพื่อนที่โตมาด้วยกัน ซึ่งหลังจากที่ถามทุกสุขดิบกันแม่ของโรเบิร์ตก็มาเรียกไปคุยกับคนใหญ่คนโต และที่นั่นก็มีพ่อของเขาอยู่ด้วยพ่อจึงแนะนำให้รู้จักกับคนใหญ่คนโตแต่ละคน ซึ่งพวกเขากำลังจัดตั้งกองทหารผิวดำ พวกเขาได้เห็นความกล้าเมื่อไม่นานมานี้ของโรเบิร์ต บวกกับนายทหารคนอื่นได้ตายไปหลายคน จึงเสนอชื่อโรเบิร์ตขึ้นเป็นพันเอก แห่งกองทหารแมสซาชูเซตส์ที่ ห้าสิบสี่ โรเบิร์ตรู้สึกประหลาดใจนิดๆก่อนที่จะเดินออกมาข้างนอก พันตรีฟอบเพื่อนสนิทอีกคนที่ร่วมรบในสงครามครั้งล่าสุดก็เลยมาแสดงความยินดี โรเบิร์ตเลยทาบทามฟรอปนั้นให้มาเป็นท่านรองมาร่วมงานด้วยกันซะเลย ซึ่งหลังจากที่ฟรอปตกลงโทมัสก็เข้ามาขอสมัครเป็นทหารผิวดำคนแรกของกอง ก็แน่นอนว่าทั้งสามคือเพื่อนสนิทสนมกันมาตั้งแต่วัยเยาว์ หลังจากนั้นพวกเขาก็เกณฑ์คนดำมา คนพวกนี้ส่วนมากแล้วล้วนแต่เป็นทาสมาก่อน พวกเขาอยากได้รับอิสระจึงมาสมัครเป็นทหาร และอยากพิสูจน์ตัวเองว่าคนผิวดำก็ทำได้ไม่ต่างจากคนขาวเช่นกัน ซึ่งตัวละครสำคัญที่จะแนะนำก็คือลุงลอรินที่เจอโรเบิร์ตในสนามรบ โทมัสคนเดิมที่เราคุ้นชินตา เพิ่มเข้ามาอีกก็คือจูปิเตอร์และชายหัวโล้นที่มีนามว่าทริปเป็นเด็กเกเรที่หนีออกมาจากบ้านตั้งแต่อายุ สิบสอง จนต้องถูกจับไปเป็นทาสและไม่เคยกลับบ้านไปอีกเลย ในช่วงอาหารเช้าวันนั้นโทมัสก็เข้ามาทักทายฟอบในฐานะเพื่อน โรเบิร์ตที่เห็นเช่นนั้นก็รีบเรียกฟอบมาคุยเป็นการส่วนตัว เพื่อสั่งห้ามไม่ให้คุยกันแบบนี้อีก แม้ว่าโทมัสจะเป็นเพื่อนก็ตาม แต่เขาอยู่ในสถานะของพลทหาร ซึ่งฟอบก็ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ หลังจากนั้นทหารกองที่ ห้าสิบสี่ ก็ได้รับการฝึกจากจ่ามันเคฮี ผู้ซึ่งมีเชื้อสายของชาวไอริช จึงรู้สึกเกลียดคนผิวดำเป็นพิเศษ ยิ่งรู้ว่าบางคนที่ไม่รู้จักซ้ายขวายิ่งรังแกพวกเขาไปอีก แต่สุดท้ายเขาก็ต้องทำตามหน้าที่ จิตวิญญาณของเขาในตอนนี้ก็คือต้องฝึกทุกคน ให้ออกมามีคุณภาพมากที่สุด หลังจากนั้นโรเบิร์ตก็เขียนเรื่องราวของทหารกลุ่มนี้ส่งไปให้แม่ ไม่ว่าจะเป็นพวกเขาเรียนรู้เร็วกว่าคนขาวด้วยซ้ำ รู้สึกเอาจริงเอาจัง มีความอดกลั้น เมื่อแยกแถวทุกคนก็ผ่อนคลาย คุยกันยิ้มแย้ม พวกเขาสลัดความตึงเครียดได้เร็วมากๆ แต่เวลาช่างโหดร้ายได้พลัดพรากความสุขของพวกเขาไป ในคืนที่ฝนตกนี้โรเบิร์ตก็ได้มาบอกข่าวร้ายพวกเขาว่า ประธานาธิบดีลินคอล์นแจ้งมาว่า ทางฝ่ายใต้ได้ประกาศไว้ว่า ถ้าหากเห็นคนผิวดำมีอาวุธติดตัวจะถูกส่งกลับไปเป็นทาสทันที ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือถ้าหากถูกจับได้ในเครื่องแบบของทหารฝ่ายเหนือ คนดำคนนั้นจะถูกสั่งประหารชีวิตในทันที ส่วนเจ้าหน้าที่คนขาวผู้ใดก็ตาม หากบัญชาการทหารผิวดำจะถูกมองว่าเป็นกบฏ หากถูกจับได้ก็มีโทษประหารชีวิตเช่นเดียวกัน พรุ่งนี้เช้าผู้พันโรเบิร์ตก็เลยยินดีที่จะปลดระวางให้กับพลทหารที่ยื่นจำนงมา เขาก็เลยบอกฟอบว่าถ้าพรุ่งนี้คุณไม่อยู่ผมก็เข้าใจ ทริปก็เลยประชดจูปิเตอร์ว่ายังอยากจะได้เครื่องแบบอยู่อีกไหม คือต้องบอกก่อนว่าบุคลิกของตัวละครทริปคนนี้แตกต่างจากคนอื่นออกไป เขาไม่เคยยอมรับในตัวของคนขาวเลยแม้แต่น้อย เนื่องจากตอนที่เป็นทาสถูกซ้อมเฆี่ยนตีอย่างทรมาน ที่มาเป็นทหารนี้ก็เพราะว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ส่วนลุงลอรินก็ยังมีความตั้งใจที่จะเป็นทหารต่อ เขาไม่กลัวแม้ว่าจะถูกประหาร ยังไงซะมันก็ยังมีเกียรติกว่าการอยู่เยี่ยงทาส จึงมาซ้อมถือธงแบบไม่ได้หลับได้นอนกันเลยทีเดียว พอเช้าวันต่อมาฟอบก็ยังอยู่ไม่คิดจะไป ส่วนทหารคนอื่นๆก็ไม่คิดจะปลดเลยแม้แต่คนเดียวเพราะเขาขอสู้ตาย นั่นก็ทำให้โรเบิร์ตประทับใจเป็นอย่างมาก จากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายไปฝึกต่อ แน่นอนว่าผู้ที่อ่อนแอที่สุดก็คือโทมัส จามันเคฮีก็เลยจัดหนักเขาจนต้องล้มลงไปนอนราบกับพื้น ซึ่งมันก็ต่อหน้าต่อตาโรเบิร์ต โรเบิร์ตก็เลยเรียกจ่านั้นมาคุยเป็นการส่วนตัว เพราะรุนแรงกับทหารมากเกินไปแล้ว จาก็เลยถามว่าเขาเป็นเพื่อนของผู้พันใช่ไหมครับ โรเบิร์ตก็ตอบว่าใช่เราโตมาด้วยกัน จาก็เลยให้เหตุผลว่าเขาต้องโตมากกว่านี้ ขืนเป็นเช่นนี้ออกรบไปก็คงมีแต่ตายกับตาย โรเบิร์ตก็เลยยินยอมให้จ่าฝึกในแบบของเขาต่อไป หลังจากนั้นปืนไรเฟิลก็มาถึง หลายต่อหลายคนจึงได้ยิงปืนเป็นครั้งแรก เห็นได้ชัดเลยว่าจูปิเตอร์ยิงแม่นกว่าใครๆ ทำให้เข้าตาโรเบิร์ตเป็นอย่างมาก จูปิเตอร์เลยให้เหตุผลเขาเคยล่ากระรอกมาก่อน โรเบิร์ตจึงถามแล้วเคยฆ่าคนไหม ก็แน่นอนว่าจูปิเตอร์นั้นไม่เคย โรเบิร์ตก็เลยสั่งให้บรรจุดินปืนแล้วก็ยิงออกไป ซึ่งจูปิเตอร์นั้นก็ทำไปยิ้มไปแบบสบายใจ โรเบิร์ตก็เลยตะคอกใส่ว่าเร็วๆกว่านี้แบบรัวๆเพื่อกดดัน พร้อมกับบอกทุกคนว่าทหารเก่งต้องยิงได้สามนัดต่อนาที จากนั้นก็ไปยืมปืนของฟอบมาขู่จูปิเตอร์ที่ชักช้า เขายิงปังปังปังออกมาแต่ละทีทำเอาจูปิเตอร์ใจไปอยู่ที่ตาตุ่ม ซึ่งมันก็บ่งบอกถึงสถานการณ์จริงกับการฝึกซ้อมมันแตกต่างกัน จะมามัวยิ้มแบบนี้แล้วก็ยัดไปไม่ได้ เช้าวันรุ่งขึ้น ฟรอบมาขอคุยเป็นการส่วนตัวเพื่อถามว่าทำไมต้องโหดกับพวกเขาขนาดนั้น แม้แต่โทมัสเพื่อนของเราก็ไม่เว้น ซึ่งทางฟรอบนั้นก็คิดว่าทหารเหล่านี้ยังไงก็ไม่ได้ออกรบอยู่ดี พวกเขาถูกฝึกไว้เพื่อใช้แรงงานอีกตามเคย โรเบิร์ตก็เลยให้เหตุผลพวกเขาต้องพร้อมออกรบทุกสถานการณ์ จากนั้นก็สาธยายต่างๆนานาในความคิดเห็นของตัวเองที่หวังดีต่อทหารกลุ่มนี้ ในขณะที่เหล่าทหารกำลังฝึกแทง จามันเคฮีก็เล่นโทมัสอีกครั้ง เขาเห็นว่าโทมัสแทงไม่ค่อยมีเรี่ยวแรง จึงท้าให้แทงมาที่ตัวจาได้ แต่หลังจากที่โทมัสแทงเข้าไปจาก็เล่นงานโทมัสรุนแรงมาก จนเขาต้องร้องไห้ ซึ่งมันก็ต่อหน้าต่อตาโรเบิร์ต แต่เขาก็ไม่กล้าพูดอะไร เดี๋ยวมันจะเป็นการลำเอียงพลทหารคนอื่นๆ ทริปก็เลยพูดแทรกเข้ามาว่าก็แค่คนมืดลืมหลบ โรเบิร์ตก็เลยบอกให้จ่าไปจัดการกับทริปที่เสนอหน้าแบบไม่มีมารยาท จาก็เลยเข้ามาสั่งสอนทริปบอกให้หุบปากแล้วก็ผลักออกอย่างแรง ใจนักเลงอย่างทริปนั้นไม่คิดจะกลัวจึงคิดจะเอาคืน หากแต่ลุงลอรินนั้นก็มาห้ามไว้ก่อนจึงไม่มีอะไร โทมัสที่ลุกขึ้นมาได้ก็เลยอยากคุยเป็นการส่วนตัวกับโรเบิร์ต โรเบิร์ตก็เลยให้เหตุผล หากทหารเกณฑ์อยากคุยกับผู้บังคับบัญชาต้องทำเรื่องขออนุญาตซะก่อน โทมัสจึงรับทราบพร้อมกับร้องไห้ประชดในความเป็นเพื่อนที่ไม่เหลือเยื่อใย ในคืนนั้นทริปก็มากลั่นแกล้งเขาต่ออีก ทริปพูดออกไปทางแนวสมน้ำหน้าที่โทมัสไปตีสนิทกับคนขาวดีนัก คือต้องบอกก่อนว่าแม้โทมัสจะเป็นคนผิวดำก็จริง แต่เขาไม่ได้เป็นทาส เขาอยู่ในฐานะของผู้ดีก็เลยได้เป็นเพื่อนของทั้งสองนั่นเอง ซึ่งนี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมทริปถึงไม่ชอบโทมัสมากกว่าใครเพื่อน หลังจากนั้นทริปก็ถอดรองเท้าออกเพราะว่าทนไม่ไหวแล้วเท้ามันเริ่มจะเน่า ซึ่งเขาก็ต้องการรองเท้าคู่ใหม่ จึงชวนจูปิเตอร์หนีออกค่ายเพื่อไปหารองเท้า ลุงลอรินก็เลยห้ามอย่าแม้แต่จะคิด หากพวกเขาจับได้โดนยิงเป้าแน่นอน นั่นก็ทำให้จูปิเตอร์ไม่กล้าไป ทริปที่ไม่มีเพื่อนไปด้วยก็เลยต้องนอนฝันเอา พอถึงวันคริสต์มาสโรเบิร์ตก็รู้สึกจิตใจอ่อนแอคิดถึงแม่ แต่ใจของเขาก็ถูกเยียวยาจากเพื่อนที่มีชื่อว่าโทมัส มา Merry Christmas ให้กับเขา ทั้งสองจึงทิ้งหัวโขนไว้เบื้องหลังภายในเสี้ยววินาที กลับมาเป็นเพื่อนกันแบบปกติ ในช่วงเย็นโรเบิร์ตก็เดินทางมารับประทานอาหารกับเคนริกฝ่ายเสบียง และก็แฮกกิสฝ่ายบัญชีผู้มีอำนาจเซ็นงบต่างๆโรเบิร์ตเร่งพวกเขาให้ตามเรื่องคำขอเบิกรองเท้าใหม่ที่ส่งไปตั้งสองอาทิตย์ก็ยังไม่มีวี่แววเฮนริกจึงพูดแบบตรงไปตรงมาว่ารองเท้ามันมีจำกัดต้องเก็บไว้ให้กับหน่วยที่พร้อมรบจริงๆซึ่งเฮนริกนั้นก็รู้ดีว่ายังไงซะทหารผิวดำไม่มีทางได้ออกรบอย่างแน่นอนยังไงก็ต้องกลับไปใช้แรงงานอีกตามเคยโรเบิร์ตที่รู้ดีว่าไม่ได้อะไรก็เลยขอตัวกลับ ในเช้าวันนั้นทริปก็ถูกจับได้ในข้อหาหนีทหารจ่ามันเคฮีก็เลยมาขอคำสั่งจากโรเบิร์ตเพื่อทำการเฆี่ยนตีทริปต่อหน้าพลทหารตามกฎแน่นอนว่าฟอบไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งจึงขัดแย้งโรเบิร์ตโรเบิร์ตจึงเรียกให้ฟอบนั้นมาคุยเป็นการส่วนตัวเพื่อบอกว่าคราวหน้าอย่ามาขัดแย้งคำสั่งของเขาต่อหน้าคนอื่นอีกเด็ดขาดทำเอาฟอบนั้นถึงกับพูดอะไรไม่ออกเลยทีเดียวจากนั้นโรเบิร์ตก็อนุญาตจ่าให้ลงมือได้แม้ว่าลึกๆในใจของเขาไม่อยากทำแบบนี้ก็ตามซึ่งหลังของคลิปที่ถูกเปิดออกมาทุกคนก็ได้เห็นว่าเขามีรอยแผลจากการถูกเฆี่ยนตีตอนเป็นทาสมาอย่างมากมายทริปก็เลยจ้องไปที่โรเบิร์ตในขณะที่โดนเฆี่ยนเขาไม่ร้องออกมาเลยสักแอะเขาฝืนกัดฟันไว้แต่น้ำตามันก็ไหลออกมาด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจในคืนนั้นโรเบิร์ตก็ได้รู้ความจริงจากปากของคุณลุงลอรินสาเหตุที่ทริปต้องหนีทหารนั่นเป็นเพราะว่าเขาต้องการที่จะไปหารองเท้าใหม่ลอรินจึงพาโรเบิร์ตมาดูเท้าของทริปที่ตอนนี้เริ่มเน่าไปเรื่อยๆซึ่งไม่เพียงแค่ทริปคนเดียวเท่านั้นที่เป็นทหารอีกหลายต่อหลายคนก็เป็นนั่นจึงเป็นเหตุทำให้ในตอนเช้าโรเบิร์ตและพลทหารกลุ่มหนึ่งได้เดินทางมาที่ห้องเสบียงของเคนริกโรเบิร์ตเข้ามาในห้องพร้อมกับความกล้าหาญเขารู้ว่าเคนริกมีรองเท้าเพียงพอแต่ไม่ยอมให้กับทหารผิวดำเขาจึงทำการรื้อค้นในห้องอย่างบ้าคลั่งเคนริกก็บอกว่าคุณทำแบบนั้นไม่ได้นะโรเบิร์ตก็เลยสวนไปว่าฉันเป็นผู้พันนะแกปล่อยให้ทหารเจ็ดร้อยนายไม่มีรองเท้าใส่แกไปเอาอำนาจมาจากไหนทำเอาเคนริกนั้นกลัวจนตัวสั่นจึงต้องยอมแต่โดยดีเหล่าทหารกองที่ห้าสิบสี่จึงพากันดีใจกับรองเท้าคู่ใหม่แต่มันก็มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่ดีใจอะไรเป็นพิเศษนั่นก็คือทริปเขาจ้องมองมาที่โรเบิร์ตตอนที่โรเบิร์ตมาเยี่ยมบ่งบอกว่าหากเขาไม่ออกไปหารองเท้าเองแล้วถูกเฆี่ยนตีคงไม่ตามให้กระทั่งถึงวันเงินเดือนออกโรเบิร์ตนั้นก็ได้บอกข่าวร้ายว่าจากตอนแรกทุกคนจะได้รับสิบสามเหรียญต่อเดือนแต่เมื่อเช้านี้ได้รับข่าวแจ้งมาว่าทหารผิวดำจะได้แค่สิบเหรียญถ้าตีเป็นเงินไทยก็เดือนละสามร้อยกว่าบาทซึ่งทุกคนในที่นี้ก็ล้วนแต่ยอมจำนนเพราะมันถือมีค่ามากสำหรับพวกเขาแน่นอนว่ามันก็มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่เข้าพวกซึ่งก็คือทริปนั่นเอง เขาให้เหตุผลกับทุกๆคนว่าเราเป็นทหารผิวดำถูกยิงทิ้งตายได้แต่กลับได้น้อยกว่าเขาก็เลยตะโกนไปว่ารัฐบาลได้กำไรดีนะก่อนที่จะโน้มน้าวให้เพื่อนทหารทุกคนฉีกใบสลิปนี้ทิ้งไปต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้คือวุ่นวายเป็นอย่างมากเนื่องจากเหล่าทหารล้วนแล้วแต่เห็นด้วยกับทริปทั้งนั้นโรเบิร์ตก็เลยควบคุมสถานการณ์ด้วยปืนหนึ่งนัดก่อนที่จะบอกว่าถ้าหากพวกคุณไม่รับค่าจ้างพวกเราก็ไม่รับเหมือนกันแล้วก็ฉีกมันทิ้งไป นั่นก็ทำให้เขาได้ใจลูกน้องไปเต็มๆหลังจากนั้นก็ได้ทำการมอบชุดให้กับเหล่าทหารฝันของพวกเขาตอนนี้เป็นจริงแล้วได้เป็นผู้ชายที่อยู่ในเครื่องแบบพวกเขาเลยพากันเดินทางกลับเข้ามาในเมืองอีกครั้งหลังจากการฝึกจบลงไปเดินขบวนผ่านผู้หลักผู้ใหญ่ก็ทำความเคารพอย่างน่าชื่นชมส่วนจามันเคฮีนั้นก็มาด้วยเช่นกันแม้ว่าเขาจะไร้แต่เขาก็ดีใจที่สามารถฝึกเหล่าทหารกลุ่มนี้ออกมามีคุณภาพฟอบก็ได้รับอำนาจในการแต่งตั้งคุณลุงรอรินให้ติดยศจ่าสิบตรีโรเบิร์ตก็เลยเข้ามาแสดงความยินดีซึ่งเหล่าทหารทุกๆคนก็ล้วนดีใจไปตามๆกัน หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินทางผ่านหมู่บ้านที่ส่วนมากเป็นคนผิวดำเด็กๆกลุ่มนี้ที่เห็นพวกเขาก็รู้สึกมีความฝันว่าสักวันจะได้เป็นเช่นนี้ลุงรอลินก็เลยบอกเด็กๆว่านี่ไม่ใช่ความฝันเราไปแบบทาสแล้วกลับมาอย่างทหารบอกพ่อแม่ของพวกเธอด้วยว่าเรากลับมาสู้ โบฟอร์ดเซาท์แคโรไลนา เก้า มิถุนายน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ผู้พันโรเบิร์ตได้นำพลทหารกองที่ ห้าสิบสี่ เข้าร่วมฉลองงานที่นายพลคนนี้จัดเตรียมให้นายพลคนนี้ก็มั่นใจว่าพวกทหารคงดีใจที่ได้พักที่นี่ซึ่งโรเบิร์ตนั้นก็คิดเช่นกันแต่มันไม่ใช่สาเหตุที่ทุกคนมาที่นี่ทุกคนมาที่นี่ก็เพราะว่าต้องการรบนายพลก็เลยแนะนำให้รู้จักกับผู้พันมอนโกเมอรี่เป็นนักต่อต้านทาสตัวยงจากแคนซัสที่มีกองทหารเป็นคนผิวดำเช่นเดียวกันนั่นก็ทำให้โรเบิร์ตรู้ว่าไม่ใช่กองของเขากองเดียวที่เป็นทหารผิวดำซึ่งพรุ่งนี้มอนโกเมอรี่ก็จะไปหาเสบียงที่ชายฝั่งจอร์เจียก็เลยชวนโรเบิร์ตนำทหารไปด้วยกัน โรเบิร์ตตอบตกลงทันทีเขารู้ดีว่าทหารของเขาก็ล้วนอยากออกทำภารกิจในตอนเช้าทหารผิวดำของโรเบิร์ตและก็มอนโกเมอรี่ก็เดินทางไปพร้อมๆกันมอนโกเมอรี่ชมทหารของโรเบิร์ตที่เดินขบวนสวยงามพร้อมเพรียงกันเป็นอย่างมากและในที่สุดก็มาถึงดารินรัฐจอร์เจียแล้วทหารของมอนโกเมอรี่ก็ออกไปสำรวจพื้นที่พอเขาเลยมารายงานว่าที่นี่มันเป็นเมืองโล่งไม่มีกบฏมีแต่ผู้หญิงมอนโกเมอรี่ก็เลยบอกให้เหล่าทหารไปไล่ผู้หญิงออกมาจากบ้านพร้อมอนุญาตให้ยิงพลเรือนได้เหล่าทหารกลุ่มนี้ก็ทำตามคำสั่งในทันทีมอนโกเมอรี่ก็เลยให้โรเบิร์ตมองไปดูรอบๆพร้อมให้เหตุผล ไม่ให้ทหารผิวดำออกรบน่ะถูกแล้วดูการกระทำเอาละกันพวกนี้ทำตัวอย่างกับเด็กซนอย่างกับลิงทหารคนหนึ่งได้ทำร้ายผู้หญิงอย่างบ้าคลั่งมอนโกเมอรี่ก็เลยบอกให้มันหยุดแต่มันก็ไม่ยอมหยุด มอนโกเมอรี่ก็เลยยิงทิ้งให้ทหารทุกคนได้เห็นหากฝ่าฝืนคำสั่งจะเป็นเช่นไรจากนั้นก็บอกให้โรเบิร์ตสั่งทหารของเขาเผาเมืองช่วยกันแน่นอนว่าโรเบิร์ตนั้นไม่ทำมันเป็นคำสั่งที่ไร้ศีลธรรมมอนโกเมอรี่ก็เลยขู่งั้นไว้อธิบายในศาลทหารหลังจากที่ทหารของคุณอยู่ในสังกัดของผมละกัน โรเบิร์ตก็เลยจำเป็นต้องสั่งทั้งๆที่ไม่อยากทำเลยนั่นก็ทำให้เมืองนี้ถูกเผาไหม้จนราบคาบ โรเบิร์ตไม่อาจสามารถต่อกรอำนาจบางคนได้เขาจึงเขียนจดหมายไปหาพ่อผู้ซึ่งมีความใหญ่โตมากพอที่จะช่วยเขาได้เขาเขียนเอาไว้ว่าผมส่งคำขอให้เหล่าทหารกลุ่มนี้ออกไปรบหลายครั้งแล้วแต่ก็ไร้ซึ่งการตอบรับเห็นได้ชัดเลยว่าพวกเขามีไว้เพียงแค่เป็นแรงงานเท่านั้นตอนนี้ขวัญกำลังใจของพวกเขาถดถอยอารมณ์ขันได้หายไป พวกเขาต่างก็คิดว่าจะซ้อมไปทำไมในเมื่อไม่ได้รบ มีเพียงพ่อคนเดียวเท่านั้นที่จะเขียนจดหมายไปถึงประธานาธิบดีลินคอล์นแล้วก็ผู้ว่าแอนดรูได้ ก็เลยอยากให้พ่อช่วย ในขณะที่กอง ห้าสิบสี่ กำลังใช้แรงงาน ทหารคนขาวฝ่ายเหนือซึ่งเป็นฝ่ายเดียวกันก็กำลังจะออกไปรบกับฝ่ายใต้จึงผ่านทางมา ทหารคนขาวก็เลยแซวคนดำเรื่องที่ต้องใช้แรงงาน ทริปก็เลยเข้ามาคุยกับพวกเขายามขึ้นไปว่า สงครามมันจะจบเร็วขึ้นถ้าหากพวกนายถอยหลังกลับไป แล้วก็ให้พวกฉันไปรบแทน ซึ่งการข่มขวัญกันและกันครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่าจะวางมวยกันซะด้วย แต่ก็เหมือนเดิมลุงรอลินได้เข้ามาห้ามเอาไว้ คนขาวก็เลยแซวเขาที่ได้ติดยศ ว่าคนดำมียศก็ไม่ต่างจากวัวมีนม ทริปโมโหมากจึงอยากจะอัดพวกมันอีกครั้ง ทำให้มีความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น แต่สุดท้ายแล้วฟอบก็มาเคลียร์สถานการณ์ แล้วเขาจะเอาผิดทหารผิวขาวคนที่มันพูดยั่วยวนกวนประสาท ลอรินก็เลยบอกว่าไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ แค่ทหารแซวกันเล่น ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเอง ในคืนวันนั้นขณะที่โทมัสส่องกระจก ทริปก็ดันมาหาเรื่องหาว่าโทมัสพยายามทำตัวคล้ายกับคนขาว แต่สุดท้ายแล้วเขาก็เป็นแค่ไอ้มืดที่อยู่ในเครื่องแบบก็แค่นั้น โทมัสขี้เกียจฟังก็เลยคิดจะหนี แต่ทริปก็มาขวางทางเอาไว้แล้วก็พูดเหยียดหยามต่างๆนานา แถมยังมาท้าชกต่อยอีกต่างหาก โทมัสที่ทนไม่ได้ก็พร้อมรับคำท้า ทว่าสุดท้ายจ่าลอรินคนดีคนเดิมก็มาห้ามไว้ทัน ลอรินก็เลยบ่นให้ทริปว่าแกจะหาเรื่องคนทั้งโลกเลยหรือยังไง ทริปก็เลยบอกว่าปล่อยฉันนะลุงนิโกร จ่าก็เลยบอกว่าแถวนี้ไม่มีนิโกรเลยสักคน ทริปจึงยี่ยวนกวนประสาทจ่าว่าพอคนขาวติดยศให้หน่อยก็ชี้นิ้วสั่งคนอื่น อย่างกับว่าเป็นนายเองเลยนะ ลุงมันก็แค่มารับใช้คนขาวเท่านั้น จ่าลอรินที่รับไม่ได้กับคำเหยียดหยามจึงหวดหน้าไปหนึ่งที พร้อมบอกว่าแล้วแกละเป็นอะไร คงมีแต่ความเกลียดชังสินะถึงได้ผ่านคนไปทั่ว ที่คนขาวต้องตายแบบนี้ตลอดระยะเวลาสามปีก็เพราะว่าคนแบบแก ฉันรู้ดีเพราะว่าฉันขุดหลุมฝังพวกเขามากับตัว ทุกครั้งที่ฉันขุดฉันคิดเสมอว่า เมื่อไรหนอจะได้ออกรบบ้าง เมื่อไรจะได้ชดใช้ให้กับพวกเขาบ้าง ต่อสู้ให้มันสมกับเป็นลูกผู้ชาย ทีหลังให้คิดดีๆก่อนหากจะไปเรียกใครว่านิโกร ถ้าจะมีที่นี่ก็มีแค่แกคนเดียวเท่านั้น ไอ้นิโกรปากเสียปอดแหกกลัวตาย แกมันก็เป็นได้แค่นี้ ทำเอาพ่อหนุ่มทริปที่ไม่มีพ่อแม่เคยบอกเคยสอน รับฟังคำสอนนี้มาถึงกับน้ำตาคลอกันเลยทีเดียว โรเบิร์ตและฟอบได้เข้ามาพบกับนายพลคนนี้อีกครั้ง เพื่อให้เขาอนุญาตให้กองที่ ห้าสิบสี่ ออกรบได้ ซึ่งครั้งนี้โรเบิร์ตก็ถือไพ่เหนือกว่า เขาเล่าว่าเขาได้เขียนจดหมายถึงพ่อให้ขออนุญาตผู้ว่าแอนดรูแล้วก็ประธานาธิบดีลินคอล์นไปแล้ว อีกไม่นานคงรู้ผล แต่คงไม่จำเป็นต้องรอจนป่านนั้นก็ได้ เพราะว่าเขารู้มาว่านายพลแล้วก็ผู้พันมอนโกเมอรี่ทำผิดกฎเป็นหลายข้อกันเลยทีเดียว ทางออกปล้นสะดมเผาบ้านเมือง ลักลอบขนนุ่นจำนวนมากขึ้นเหนือ ในจะเบิกใบเสบียงปลอมอีก และการทุจริตอีกมากมายทำเอานายพลกลัวโรเบิร์ตจะไปรายงานยังกระทรวง ก็เลยต้องยอมอนุมัติให้กองที่ ห้าสิบสี่ ออกรบในทันที พวกเขาจึงเดินทางมาที่สนามรบ พวกเขายืนเรียงหน้ากระดานยิงสู้กับฝ่ายศัตรูอย่างบ้าคลั่ง จนในที่สุดฝ่ายใต้ซึ่งมีจำนวนน้อยกว่าก็พากันเผ่นจนป่าราบ แต่ทว่าไม่นานพวกนั้นก็มาอีก คราวนี้เยอะกว่ามากมาย โรเบิร์ตจึงปลุกเร้าพลทหารของเขาให้สู้แบบไม่กลัวตาย ทั้งสองฝ่ายจึงยิงแลกกันไปแลกกันมา แล้วพอเข้าใกล้กันกองที่ ห้าสิบสี่ ก็สู้ระยะประชิด ตามวิชาที่จ่ามันเคฮีสอนมา ต้องบอกเลยว่าผู้ที่ฉายแสงที่สุดในที่นี้ก็น่าจะเป็นคริป แต่เขาก็เกือบพลาดอยู่เหมือนกัน ซึ่งก็โชคดีมากมายที่โทมัสมาช่วยไว้ได้ทัน ทำเอาคริปนั้นซึ้งใจเป็นอย่างมาก ทางทางที่เขาเคยกลั่นแกล้ง จนในที่สุดทหารกองที่ ห้าสิบสี่ ก็ยัดเยียดความปราชัยให้กับฝ่ายใต้กลุ่มนี้ไปได้ แต่กองที่ ห้าสิบสี่ ก็ต้องสังเวยชีวิตทหารไปถึง สี่สิบสอง ราย และมีผู้ที่บาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นก็มีโทมัสที่โดนยิง โรเบิร์ตจึงคิดจะส่งตัวเขากลับบ้าน แต่ว่าโทมัสนั้นก็ขอร้องไม่ให้ส่งเขาขอสู้ต่อ หลังจากที่เดินทางมาถึงเต็นท์ โรเบิร์ตก็เข้ามาชมทริปที่เมื่อวานสู้ได้ดีมากๆ พร้อมเสนอให้เป็นคนถือธงประจำกอง หากแต่ทริปนั้นก็ปฏิเสธพร้อมอธิบายความในใจว่าผมไม่ได้สู้สงครามนี้เพื่อท่าน ตัดมาที่ป้อมปราการฝ่ายศัตรูที่มีชื่อว่าป้อมเวกเนอร์ นายพลสตรองได้พานายทหารทั้งหลายมาดูพร้อมอธิบายว่า ข้างในมันมีทหารเป็นพันๆ และอาวุธยุทโธปกรณ์อีกมากมาย กองบัญชาการวางแผนว่าจะจู่โจมพรุ่งนี้ตอนพลบค่ำ แต่ปัญหาคือการเข้าประชิดตัวทำได้เพียงแค่ทางสายแคบๆเท่านั้น ซึ่งจะเข้าไปได้ทีละกองแน่นอนว่ากองแรกย่อมมีความเสี่ยงสูงที่จะบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก แต่ถ้าหากทวงเวลาไว้ได้นานเท่าไหร่ กองหนุนก็จะทำภารกิจง่ายเมื่อนั้น ผู้พันโรเบิร์ตจึงเสนอตัวทันทีว่า กองที่ ห้าสิบสี่ แห่งรัฐแมสซาชูเซตส์พร้อมออกรบเป็นกองที่หนึ่ง แม้ว่าจะไม่ได้นอนมาสองวันแล้วก็ตาม หลังจากที่เหล่าทหารทราบข่าวว่าจะได้ออกรบในวันพรุ่งนี้ ค่ำคืนนี้พวกเขาก็มากล่าวคำอวยพรตามความเชื่อทางศาสนาที่ออกไปทางแนวต่อสู้กับพวกที่กดขี่คนผิวดำเพื่อต้องการอิสรภาพคืนกลับมา และระบายความในใจของแต่ละคนออกมา เผื่อชาตินี้อาจจะไม่มีลมหายใจอีก ทริปเล่าว่าแม่ของเขาตายเพราะคลอดเขา เขาก็เลยไม่มีครอบครัวที่อบอุ่น จึงมองว่ากองที่ ห้าสิบสี่ นี้คือครอบครัวหนึ่งเดียวที่มี เรียกได้ว่าซึ้งกันจนน้ำตาคลอกันเลยทีเดียว เช้าวันต่อมาทุกคนก็เดินทางมาที่ป้อมเวกเนอร์อย่างหาญกล้า ระหว่างทางก็สวนทางกับกองทหารผิวขาวที่เคยมีปากเสียงกัน พวกคนขาวก็เลยให้กำลังใจว่าลุยมันเลยกองที่ ห้าสิบสี่ ซึ่งเหล่านักข่าวนั้นก็มาจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โรเบิร์ตจึงฝากจดหมายส่วนตัวฉบับหนึ่งให้กับนักข่าวเอ็ดเวิร์ดเอาไว้ และอีกอย่างถ้าหากเขาตาย ก็จงให้ทุกคนจำสิ่งที่เห็นในวันนี้ด้วย เมื่อได้เวลาอันเหมาะสม โรเบิร์ตก็นำทัพเคลื่อนพลไปทางซ้าย แน่นอนว่ามันไม่ง่าย โดนปืนกระหน่ำยิงเข้ามาแบบไม่ยั้งจนถึงขั้นไปต่อไม่ได้ โรเบิร์ตก็เลยให้พวกเขาหมอบลง หลบไปตามเนินทราย แล้วก็ให้รออยู่ตรงนั้นจนกว่าจะถึงตอนค่ำเพื่อไม่ให้ศัตรูมองเห็นได้ง่ายๆ แล้วเวลาก็ล่วงผ่านไปจนอาทิตย์ลับฟ้าโรเบิร์ตได้ถ่ายทอดคำสั่งออกไปให้ทุกคนเดินหน้า แน่นอนว่ายังไงก็ไม่รอดอยู่ดีโดนพวกที่อยู่ในป้อมกระหน่ำยิงเข้ามาใส่แต่ด้วยความที่ใจสู้ทุกคนก็ไม่ยอมถอยจึงเดินหน้าต่อไปเมื่อเข้ามาใกล้ๆก็ยิ่งเสียเปรียบไปกันใหญ่เนื่องจากฝ่ายศัตรูอยู่สูงขึ้นไปบนฟ้าส่วนพวกเขาอยู่ที่เบื้องล่างโรเบิร์ตไม่คิดกลัวตายเขาไม่หลบอยู่หลังพลทหารเขานำหน้าขึ้นไปที่ป้อมปราการของฝ่ายศัตรู จนสุดท้ายเขาก็โดนยิงตายต่อหน้าลูกน้องหลายต่อหลายคน แน่นอนว่าพวกเขาล้วนขวัญกำลังใจถดถอยหากแต่มันก็มีอยู่คนหนึ่งที่มีความกล้าบ้าบิ่นซึ่งก็คือทริปนั่นเองจากตอนแรกปฏิเสธที่จะถือธงเขาหยิบมันขึ้นมาแล้วก็บอกให้ทุกคนเดินหน้าต่อไปทุกคนที่ได้เห็นผู้บังคับบัญชาของตนพลีชีพจึงไม่อยากให้การพลีชีพครั้งนี้มันสูญเปล่าจึงเดินหน้าลุยแต่หลังจากนั้นไม่นานทริปก็ถูกยิงตายไปอีกคนผู้พันฟรอปและก็จ่าลอรินจึงนำทัพทหารกองที่ห้าสิบสี่ต่อสู้กับศัตรูต่อไปแบบเอาเป็นเอาตายจนในฉากสุดท้ายหนังก็ตัดมาที่ตอนเช้าศพทหารเป็นร้อยเป็นพันได้กลาดเกลื่อนไปทั่วหาดทรายธงของฝ่ายใต้ถูกชักขึ้นมานั่นก็แสดงว่ายังไม่สามารถยึดป้อมได้ส่วนศพของผู้พันโรเบิร์ตนั้นก็ถูกกลบฝังร่วมกับพลทหารคนอื่นๆ จากปกติฝ่ายใต้จะให้เกียรติฝังศพนายทหารแยกจากพลทหารหากแต่ผู้พันโรเบิร์ตดันเป็นผู้บัญชาการของทหารผิวดำ ก็เลยไม่ได้รับเกียรตินั้นนั่นเอง กองทหารอาสาที่ห้าสิบสี่จากแมสซาชูเซตส์สูญทหารไปกว่าครึ่งในการบุกป้อมเวกเนอร์ กองพลสนับสนุนทหารผิวขาวเองก็เสียกำลังพลไปจำนวนมากก่อนที่จะทำการถอนกำลังจึงไม่สามารถยึดป้อมได้ เมื่อวีรกรรมที่หาญกล้าของพวกเขาแพร่ออกไป สภามีคำสั่งให้เพิ่มทหารผิวดำเข้าไปในฝ่ายยูเนียนมีอาสาสมัครถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น นาย ประธานาธิบดีลินคอล์นกล่าวชายผิวดำเหล่านี้ช่วยพลิกสงครามให้มีชัยได้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง เจ็ดจุดเก้า เต็ม สิบ คะแนน หากผิดพลาดประการไหนผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าหากชอบคลิปนี้กรุณากดไลค์กด Subscribe กับ JT Movie ท้ายที่สุดนี้ สวัสดีครับ